นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังนี่คือรายการผีพอดแคสต์อยู่กับดิฉันแอมแปร์ณัฐชยนันท์รายงานตัวค่ะ คำเตือนเรื่องผีสางนางไม้เป็นเรื่องของลัทธิความเชื่อถ้าคนฟังไม่เชื่อไม่มีการบังคับแต่ถ้าคนฟังฟังแล้วคล้อยตามว่าผีมีจริงก็ไม่อาจห้ามได้ศาสนาพุทธมีหลักทดสอบความเชื่ออยู่สิบประการนั่นก็คือกาลามสูตรใช้สติปัญญาไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนรอบคอบซะก่อนเป็นหลักในการพิจารณาก่อนลงความเห็นว่าสิ่งต่อไปนี้จะเชื่อหรือไม่เชื่อ เป็น อี พี ต่อจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อเราเจอกับผีกะเหรี่ยงนะคะคุณผู้ฟัง กิจกรรมบนดอยเสร็จสิ้นไปแล้วสองคืนสามวันเรากลับลงมาถึงจังหวัดลำปางค่ะคุณผู้ฟัง เรากลับมาถึงที่นี่ก็เหนื่อยล้าละเก็บข้าวเก็บของเสร็จหมดละทีนี้จะมีพี่คนหนึ่งค่ะนะคะเขารู้ว่าเรากลับมาถึงบ้านละแล้วเขาก็อยากจะให้เราเนี่ยเดี๋ยวช่วยไปดูร้านค้าให้หน่อยนึงไปดูในเรื่องของเอ่อเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจนะคะในการตั้งร้านค้า ซึ่งอยู่ที่จังหวัดแพร่ ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยเราก็กลับมาถึงที่นี่ประมาณสักทุ่มสองทุ่มได้คุณผู้ฟัง วันนั้นเป็นวันพระค่ะคุณผู้ฟังเราจำได้ดีปกติแล้วเนี่ยแอมแปร์เนี่ยจะสวดมนต์ใหญ่นะคะทุกๆวันพระเราก็สวดมนต์ไปเสร็จสิ้นเนี่ยแอมแปร์จะมีการกรวดน้ำทุกครั้งเราก็จะจุดธูปข้างนอกแล้วก็ทำพิธีสวดกรวดน้ำเนี่ยตรงหน้าบ้านแอมแปร์มีความเชื่อว่าเราจะกรวดน้ำนอกชายคาเพราะจะเป็นสิ่งดีกับสิ่งที่เราเนี่ยแผ่บุญให้ อิมินาปุญญะแกมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตราอาจาริยุปการาจมาตาปยาตยาตกาปิยามะมัง สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานราปีจพรหมามราชอินทาจทุโลกปาลาจเทวตายะโมมิตามนุสสาจมัชตาเวริกปิจะสัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปะกะตานิเมสุขังจะทิวิตังเทนตุขิปัง ปาเปทโวมะตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะขิปาหัง ในขณะที่เราสวดเนี่ยเราก็รินค่อยๆรินน้ำไปด้วยคุณผู้ฟังสายตาเราเนี่ยค่ะข้างขวาค่ะคุณผู้ฟังอุ๊ยขนลุกอีกแล้ว ซึ่งบ้านเราเนี่ยจะมีรั้วเป็นไม้ถ้าเป็นภาษาเมืองเหนือเขาเรียกว่าซี่สลาบเราเห็นร่างผู้หญิงคนนั้นผมสั้น ใส่เสื้อสีน้ำเงิน ข้างล่างเนี่ยใส่กางเกงคล้ายๆกางเกงเจเจสีดำๆไม่มีหัวเข่า เราก็สวดจนให้เสร็จสิ้นเลยคุณผู้ฟังจตุสัจจังปกาเสสิมหาเวรังสัพพะพุทเทนะมามิหังอิทังเมยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโย
จตุสัจจังปกาเสสิมหาเวรังสัพพะพุทเทนะมามิหังอิทังเมยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยา
สวดเสร็จปุ๊บเราก็เหลือบขึ้นไปมองอีก ไม่มีค่ะคุณผู้ฟัง หายไปแล้ว เรานำเรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะปรึกษาครูแอมแปร์ไปไหนมาหนูไปที่จังหวัดแพร่ครูตอบแชทมาบอกว่าแอมแปร์เจอผู้หญิงผู้หญิงคนนี้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน เราก็ได้รับข้อความมาแบบนี้เราก็เอะใจจากนั้นเนี่ยเราไม่นิ่งนอนใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรศัพท์สอบถามคนที่เรารู้จักเป็นผู้ใหญ่ที่เรารู้จักที่หมู่บ้านหนึ่งก็แล้วกันมีไหมคนอายุประมาณราวสักสี่สิบใกล้ห้าสิบประสบอุบัติเหตุอยู่ริมถนนใกล้ๆกับอบต.นี้ โอเคเดี๋ยวแม่ค้นหาก่อนนะว่าเป็นอะไรยังไง ไม่นานคุณผู้ฟังได้รับคำตอบมาว่า คนในหมู่บ้านนี้แหละ คนหนึ่งอายุประมาณนี้ แล้วก็ใส่เสื้อสีนี้กางเกงสีนี้ ในขณะที่เขาประสบอุบัติเหตุค่ะคุณผู้ฟังอุ้ยพูดแล้วขนลุก คือหลายๆเหตุการณ์คุณผู้ฟังที่เรามาเล่าตรงนี้เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เราเจอเองคือแอมแปร์เป็นเป็นเป็นคนแปลกอย่างหนึ่งคุณผู้ฟังเวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้แอมแปร์ชอบสืบสวนสอบสวนว่าเฮ้ยความจริงมันคืออะไร ปรากฏว่าคุณผู้ฟังเราได้รับการยืนยันจากญาติของผู้เสียชีวิตค่ะคุณผู้ฟังว่า มีหญิงคนหนึ่งค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปนี่แหละกำลังจะกลับบ้าน ขับรถกลับบ้านอยู่ๆเนี่ยเขาเองก็รู้สึกวูบๆอะค่ะคุณผู้ฟังแล้วก็รถล้ม ใกล้ๆกับอบต.จุดหนึ่งพอล้มไปแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าจิตของเขาอะคือเขาต้องการจะกลับบ้าน แต่เขากลับไปไม่ถูกละ เพราะว่าจิตของเขายังอยู่ตรงนั้น วันต่อมาค่ะคุณผู้ฟังแอมแปร์ก็เลยเดินทางไปอีกครั้งหนึ่งเราก็เลยเอาน้ำไปกรวดที่จุดนั้น ครูบอกว่าเราไปทำบุญใหญ่มาเพราะฉะนั้นแล้วไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงเจอกับเขา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้ฟังเวลาที่เราไปทำบุญมาใดๆก็ตามแอมแปร์อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะที่ฟังพอดแคสต์ของแอมแปร์ไม่ว่าเราจะทำดีโดยการซื้อลูกชิ้นให้กับใครสักคนหนึ่งกินหรือว่าแบ่งปันข้าวสักคำหนึ่งเนี่ยให้กับสัตว์เลี้ยงของเรา เพียงเท่านี้คุณผู้ฟังก็เป็นบุญแล้วเพราะฉะนั้นทุกๆการทำความดีอยากจะให้คุณผู้ฟังนั้นกรวดน้ำแผ่กุศลแอมแปร์เชื่อว่าการกรวดน้ำเป็นสิ่งที่ทำให้บุญน่ะถึงเขาค่ะคุณผู้ฟัง ทุกวันนี้ยังเชื่อนะคะว่าเขาคงจะได้รับบุญจากที่เราให้เพราะเราเต็มใจให้เลยเราเชื่อว่าความดีเท่านั้นที่เราสามารถเอาติดตัวกลับไปยังภพภูมิเดิมของเราได้ แล้วเจอกันใหม่นะคะในวันเสาร์และวันอาทิตย์หน้านะคะสวัสดีค่ะ